อ้าวลุงมาทำอะไรอ่ะ
ลุงพ่อไอ้เหี้ย พี่ดิยิ่งเครียดอยู่นะเนี่ย
เครียดเรื่องอะไรเห็นบอกช่วงนี้โอ้โหรถทัวร์มารอกระแสโจมตีกันหนักเลย
ทำไมข้าวไข่ดาว70 บาทมันแพงตรงไหน
เฮ้ย
เอามันก็แพงอะสิ
มันแพงยังไง
ข้าวไข่ดาว70 บาทมันจะไม่แพงได้ยังไงอะ
มันไม่แพงมันไม่แพงไข่ดาว2 ฟองโปะกับข้าวอ่ะคุณลองคิดดู70
เออ
บาทพี่ว่าแพงเหรอ
จะ แพงสิ
พี่เขาบอกแพงมันจะไป70 บาทยังไงพี่ไข่เอาไข่ใบละ10 บาทแล้วกันเอา
อ่ะฮะ
2 ใบก็20ข้าว10 บาทเอาเต็มที่เอา30 บาทก็พอแล้ว
30 บาท
เออแพง70อ่ะ
70มันไม่แพง
ทำไม
ผมไปกินลูกชิ้นท่าน้ำนนท์นี่
เป็นไง
2 ไม้ 50,000 ไม้ละ 25,000 ผมจะกินได้เลย
เออ
แพงตรงไหน
ลูกชิ้นไม้ทองคำป่ะวะ
ทุกวันนี้ของอะไรมันก็ขึ้น
เออ
ของอะไรมันก็แพง
ใช่
นี่ไง
ของขึ้นลืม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 
เกลียดไอ้ตรงลืมๆมาก
คุณหิวหิวมานี่ผมก็ทำให้คุณกิน
นี่พอดี4 คนบอกอยากกินข้าวไข่ดาว
กำลังหิวๆยักหน้าด้วย
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวผมจัดให้สักหนึ่งจาน
อยากกิน ทำตรงนี้เลยเหรอ
ทำเลย
ข้าวไข่ดาวอะนะจานเท่าไหร่
ข้าวไข่ดาว
70 บาท
เออก็ไม่แพงนี่
ไม่แพงไม่แพง
กี่ฟอง
2 ฟอง
2 ฟอง
อ่าฮะ
70 บาท
70 บาท
ทำตรงนี้เลยเหรอ
ได้เลยตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เลยเหรอ ข้าวไข่ดาวนะ
เอาแบบกรอบๆไหม
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในจัดให้จัดให้มา
นี่จัดโอ้ยแล้วแต่คนชอบอะไข่ดาวเอาแบบกรอบๆนะ จัดให้น้องเขา
เจ้า เฮ้ยลุง ใส่เปลือกไปทำไมอะ
ก็เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าอะไร
เอากรอบ
ก็นี่ไงเอากรอบๆไง
ๆจะ บ้าเหรอใส่เปลือกไปเขาจะกินยังไงอะ
เอาไม่กินก็เขี่ยทิ้งไป
ไม่กินก็เขี่ยทิ้งไป
ไม่กินก็เขี่ยทิ้งไปสิ
เท่าไหร่น้องตกลงเอาไงกรอบนอกนุ่มในนะ
กรอบนอกนุ่มในนะ
กรอบนอกนุ่มในนะ
โอเคเอาตรงนี้แหละโปะข้าวเลยนะ
กิน ไปเถอะจานละ70ลุงเขาบอกไม่แพงของข้าวของมันขึ้นหมดแล้ว
เอ้ยลูกเดี๋ยว นี่มันน้ำมันร้อนสัน
มันเป็นน้ำมันพืช
น้ำมันพืชยังไงวะ
ขวดน้ำมันพืชมันแตก
เออ
กูก็เลยเอาน้ำมันพืชมาใส่น้ำมันขวดน้ำมันร้อนสัน ก็ไม่เห็นได้ยากอะไรอ่ะ
เอาที่สบายใจมึงอ่ะงั้นอ่ะ
โอเคได้
เอาทอดตรงนี้เลยเหรอ
ทอดตรงนี้
เอาตรงนี้เลยนะ
กรอบนอกนุ่มในนะ
โปะข้าวนะ
โอเคเดี๋ยวลุงจัดให้
70กินไปเถอะน้องของมันขึ้นหมดแล้วลุงเขาบอกไม่แพง
โอ้
ตายซะมึงอ่ะ
ขอเบิกตังค์สัก700ได้ไหม
เบิกไปทำอะไร
ซื้อพลาสเตอร์ขนเตียนหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องไปเบิก700 700เปลืองตังค์นี่เดี๋ยวไปข้างร้านเอาว่านหางจระเข้ทา
โอเคโอเคโอ้ยังมีว่านหางจระเข้
กรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวรอกินเลยน้อง
โอ้
สุดยอดอยู่แล้ว
ลุงถามสักคำ
อะไร
นี่มึงทอดไข่หรือมึงทำผักบุ้งไฟแดงอะ
ทอดไข่ไง
ไฟมอดแล้วเติมไฟเติมไฟ
กรอบนอกนุ่มในอย่าลืมนะ
อย่าลืมอย่าลืม
รอกินเลยน้องไข่ดาวโปะข้าว
น้องเขารอกินอยู่นะ จะได้อร่อยอร่อยทำให้น้องเขากิน <laughs> โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าทอดไข่เต้นบีบอยได้ด้วยอ่ะ
ความจริงก็คือความจริง
เฮ้ย ไม่ใช่ครูปรีชาเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ
เติมหน่อยมา เติมไฟนะ
ป้า
กรอบนอกนุ่มในนะ
กรอบนอกนุ่มในเลย
ไม่ได้แดกแล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อยนะ
เสร็จแล้ว
เท่าไหร่
700
เฮ้ย เมื่อกี้มึงบอก70
เมื่อวานกูขาย70ไง
เมื่อวานขาย70วันเนี้ย
ขาย700
เอาน้องเขาเอาหรือเปล่าถามเขาดู
เอาป่ะ เอาป่ะ เอาไหม
เอานะ
เอาไหม
ตายซะมึง